กลาง
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่าง
เข้าครัว สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวนะฮะวันนี้เดี๋ยวทำเมนูขนมหวานเรามาทำวุ้นกันนะฮะวุ้นสูตรติดอ่างเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะทำอย่างไรมีวัตถุดิบอะไรบ้างไปชมกันเลยอันดับแรกนะเดี๋ยวอันนี้เป็นนมจืดนะฮะ ใช้1ขวดเลย ผงวุ้นนะฮะ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะ อันนี้เรายังไม่ได้ติดไฟนะเดี๋ยวคนส่วนผสมให้เข้ากันนิดนึง วุ้นเดือดนะฮะเริ่มได้ที่แล้วนี่ มีความข้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มใส่พิมพ์ได้เลย
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไวมีครบทุกเกมบริการดี 24 ชั่วโมงนะฮะนี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับ7อย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับ7ครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
อันนี้นะฮะขออนุญาตเทใส่ขวด เพื่อที่เราจะหยอดลงแม่พิมพ์นะคะ เอาเข้าตู้เย็นได้เลย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะออกจากพิมพ์กัน ว้าว ขออนุญาตหั่นผ่ากลาง เดี๋ยวขออนุญาตโรยช็อกโกแลตให้มันดูแบบ น่ากินสักนิดนึง
ขนาดยังไม่ได้ชิมท้องเสียแล้วอะ
แรงมาก ใช้มือก็ได้
ไอ้แบ๊เนี่ยน้องหอมมายืมก่อนเนี่ย
เลย
เดี๋ยวถึงฮะ
โอ้ very good
จริงเหรอพี่อยากกินช็อกโกแลตด้วย
ไม่หวานมาก ไม่หวานมาก
อืม
เนาะไม่หวานมากเนาะอร่อย
อร่อยจริงเปล่า
จริง
อ่ะถ้าอร่อยจริงต้องอีกคำหนึ่ง
ด้วย
<laughs> อย่างนี้ดิอร่อยจริงต้องอีกคำหนึ่ง
มันนีให้มันนีเมื่อกี้มันนีวิ่งไปล้างมืออยู่
มานี่เร็ว
วุ้นน้ำสด
วุ้นนมสดช็อกโกแลตอ่ะเมื่อกี้
วุ้นนมสด เสียใจว่ะทำไมทุกคน
เฮ้ยอร่อย
อ่ะ เฮ้ย
มา อร่อย
ยังไม่ได้กินเคี้ยว
หวานหวาน หวานหวาน
ไม่หวานมากนะ แบบว่า
ตาเหลือกเลยเหรอ
ทำมาจากไอ้นี่
ธัญพืช
นมเมจิ
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เห็นในถังขยะ
เดินมาเห็นเมื่อกี้
ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจติดอ่างด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว